ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกับ กับ เอ่อ กับวาวนะคะ ในช่อง ไพ่ไขชะตา by วาววาวนะคะ เอ่อ วันนี้นะคะเราจะมาดู เราจะมาดูดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันประจำเดือนมิถุนายนนะคะ คือวันนี้เดือนนี้ เอ่อ เดือนนี้มาช้าหน่อยนะคะ พอดีว่าติดธุระโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะ อ่า วันนี้เราจะมาดูชาววันอาทิตย์ ก่อนนะคะ ชาววันอาทิตย์ก่อนนะคะ การเงิน มาดูการเงินชาววันอาทิตย์กันนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้จะดู จะดูแบบอู้ฟู่นิดนึงนะคะ เฟื่องฟูนิดนึงนะ อู้ฟู่แบบมีเงิน มีเงินมีทองอยู่นะคะ พอสมควรได้ใช้พอสมควรแต่ก็ใช่ว่า จะ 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 จะเก็บ จะเก็บไว้ได้อยู่ได้นานนะคะ มันก็มีจะมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้ออกไปอยู่นะคะ แต่ถามว่า แต่ถามว่าโอเคไหมเรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าโอเคมากๆนะคะ กับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไป มาดูการงานของชาววันอาทิตย์กันนะคะ ส่วนการงานของชาววันอาทิตย์นะคะ เอ่อ รู้สึกว่าจะทำไปแบบ เบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยเซ็งเซ็งทำไปตามหน้าที่ทำไป เพราะแต่ว่ารู้สึกว่าเออแบบ ทำไปวันๆน่ะ ในความรู้สึกเออเหนื่อยเหนื่อยเซ็งเซ็งรู้สึกยังไงไม่รู้ ไม่ค่อยมีความสุขกับการทำงานสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าหน้าที่การงานเขาช่วงนี้ดีไหมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ โอเคอยู่นะ แต่เขาตัวเขาเองอะค่ะ รู้สึกว่าจะเหนื่อยเหนื่อยเบื่อเบื่อแค่นั้นเอง นะคะ ต่อไปดูความรักนะคะ ดูเกณฑ์ความรักของชาววันอาทิตย์นะคะ ชาววันอาทิตย์เรื่องความรักนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแบบ ดูแบบ เรื่อยๆนะคะ เป็นในลักษณะที่แบบ ไม่ได้ความรักไม่ได้หวือหวาไม่ได้แบบ คนมีคู่นะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ความรักไม่ได้แบบ ออกแนวหวือหวาตื่นเต้นหรืออะไรมากมายนะคะ เป็นแนวแบบ ความรักแบบผู้ใหญ่มากกว่านะคะ แต่แต่โดยลักษณะแล้วจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นะ ติดแบบ ออกแนวที่แบบว่า คือแบบ ไม่ค่อยตามหึงตามหวงอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะคะ ส่วน ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ตอนนี้ก็ยังชีวิตติดอิสระอยู่นะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตอิสระ แต่บางครั้งก็รู้สึกว่า แต่บางครั้งก็รู้สึกว่าแบบเออมันเหงา มันเบื่อว่ะโสดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าโสดแล้วมีเงินนะ โสดแล้วแบบเดือดร้อนอะไรไหม ไม่เดือดร้อนนะ เธอโสดแล้วเธอมีตังค์นะคะ โสดแต่ก็มีความเอ่อมีเงินมีทองใช้ดีอะค่ะ แต่บางมุมมันก็ยังเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหงาเหงาอะนะ อ่าไม่เป็นไรนะคะ สู้ต่อไปนะคะ ชาววันอาทิตย์สำหรับความรักนะคะ ต่อไปดูเรื่องสุขภาพ ชาววันอาทิตย์นะคะ เรื่องสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับความคิดของตัวเองนะคะ นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความคิดความเครียดนะคะ ช่วงนี้อาจมีเรื่องมาทำให้คิดหนักเครียด หรือไม่สบายใจนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับโรค ปวดหัว ไมเกรน นะคะ ความเครียด ความดันอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ สุขภาพนะคะ ให้ลดลดเรื่องความคิดลงบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาววันอาทิตย์นะคะ